จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมผมซึ่งผมก็ เพิ่งได้ยินเหมือนกันว่าโอเคเขาเอามาแล้ว ก็เลย
อินโดเห็นละ
ใช่ครับอินโด
นะครับ
เขาอันเดแบสนะฮะ NBA ระดับ NBA มาแล้ว
วุฒิพงษ์ดาโสมครับ สองดอกติดต่อกันเลย
ไม่รอหน่อย
<laughs> เขาคงไม่จริงๆพวกมหาลัยที่เขาส่งมาเนี่ยไม่ได้หมายความมหาลัยธรรมดาธรรมดานะครับ พวกนี้ถัดมาเรื่อยๆเขาเป็น star ของลีก PBA ขึ้นมาเล่น PBA
แล้วก็ไทยเราตัดบอลเอาไว้ได้ส่งออกมา นี่ครับวุฒิพงษ์ดาโสมวันนี้น่าจะ top score การนัดเปิดมานกรไปลูเบนเสร็จ
3 ก็เป็นการโจมตี fast break นะครับ เป็นมาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
ใช่ครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาเคยทำ 16.5 แต้มต่อเกมนะครับ แต่ว่าไปได้หรือเปล่าครับ โดยนราธิป อันไปครับโอ้โหเอา เกือบจะล้วงเอาให้ได้ครับ ไหวซินแล้วก็เติมขึ้นมาอีกทีนึงครับนี่ ขโมยลูกได้ แล้วก็ออกมาวุฒิพงษ์ดาโส
น่าจะลุ้น top scorer ได้ไม่ยากครับพุทธิพงศ์ ข้างในนี้ถ้าเข้าไปถึงเขาขึ้นได้เปรียบผู้เล่นมาเยอะ เราจะใช้การลุยเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกให้คนที่ยืนด้านนอกนะครับ
ทำแต้มจนเหนื่อยนะครับที่พงษ์21 แต้มไปแล้ว5 rebound ครับ เอาตัวเก่งลงมานะครับคุณไอจีเนีย22 แต้มครับยังตัดบอลไม่ได้อีกครับเปิดมาโสรสเปิดยาวไปวุฒิพงษ์ดาโสม นี่นะครับ โสรสวุฒิพงษ์ดาโสมโอ้โห
โอ้แล้วดูตัวสุด
เข้าจะทำให้คนตัวใหญ่ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่เสียไม่ค่อยได้เปรียบมากกว่าคนตัวเล็กฮะ นั่นก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการ
ตอนไปโสรสหยอดในมาครับวุฒิพงษ์ดาโสม
ไปให้ถึง
อ้าวมาสนบอลตัวเอง ไทยเปิดยาออกมาแล้วสุขเดฟวางลงสบายครับ
And Hi Tech on the break. Dasom with the jam. And as you can see, Dasom with that nice jam and the foul. I was
Taking it. Jumps it in instead. The turn and shot by Watapong is good. 72-66.
His third board already. Bangkok very quickly back with the stuff. Weak side help. Gadeta now. Side 1-3 stuff it back out to Dawson. Dawson underneath. Oh, yeah. Baseline. Drop step move.